เชียนีน่าวัวยักษ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดในโลก จากประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกเอาไว้อย่างน้อย 2,200 ปีระบุว่า เชียนีน่าวัวสายพันธุ์อิตาลีเป็นวัวที่มีสายพันธุ์เก่าแก่ที่สุดในโลก แต่สิ่งที่ทำให้มันมีชื่อเสียงกลับไม่ใช่ความเก่าแก่ แต่กลับเป็นขนาดของพวกมันที่ได้ชื่อว่าเป็นวัวที่ใหญ่ที่สุดในโลก หากย้อนกลับไปในปี 2018 คุณอาจได้เห็นภาพเจ้า นิกเกอร์ วัวยักษ์จากออสเตรเลียสายพันธุ์โฮลสเตนเฟรเชียนที่ยืนตระหง่านสูงกว่าวัวตัวไหนๆจนทำให้ชาวเน็ตสงสัยว่าเจ้าวัวที่มีน้ำหนักถึง 1,400 กิโลกรัมตัวนี้เป็นสัตว์ที่ถูกดัดแปลงทางชีวภาพหรือไม่ แต่ในความเป็นจริงแล้วพ่อพันธุ์แม่พันธุ์วัวยักษ์เชียนีน่าได้ให้กำเนิดลูกหลานที่มีขนาดใหญ่กว่าเจ้านิกเกอร์มาหลายชั่วอายุคนแล้ว เมื่อนิกเกอร์กลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ บรรดาผู้เพาะเลี้ยงเชียนีน่า ได้ออกแถลงการว่าวัวของเราเป็นสายพันธุ์ยักษ์ในขณะที่นิกเกอร์เป็นความผิดปกติ วัวยักษ์เชียนีน่าได้รับการเพาะพันธุ์ในภูมิภาควาลดิคียอนาของอิตาลี และถูกเลี้ยงดูในภูมิภาคทัสคานี ลาซิโอ และอุมเบรียซึ่งเกิดขึ้นมานานอย่างน้อย 2,000 ปีแล้ว ในอดีตเชียนีน่าถูกเลี้ยงเอาไว้เป็นพาหนะต่อมามันกลายเป็นวัวเนื้อที่ถูกเลี้ยงเป็นอาหาร นอกจากนั้นพวกมันยังถูกพรรณนาในบทกวีโบราณและปรากฏในงานประติมากรรมของชาวโรมันอีกด้วย ต่อมาวัวยักษ์เชียนีน่าได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของขบวนแห่ตามประเพณีและศาสนา แต่ด้วยลักษณะเด่นที่สุดของวัวสายพันธุ์นี้คือกล้ามเนื้อที่แข็งแรง ซึ่งทำให้พละกำลังของพวกมันถูกนำไปใช้กับการทำเกษตรกรรมในอิตาลี จนกระทั่งมีการนำเครื่องจักรมาใช้ หากใครที่สงสัยเรื่องขนาดของวัวยักษ์เชียนีน่า พวกมันเป็นวัวที่สูงที่สุดและหนักที่สุดในโลก โดยเฉลี่ยแล้วความสูงของวัวตัวเมียคือ 150-160 เซนติเมตร และมีน้ำหนัก 800-1,000 กิโลกรัม ส่วนวัวตัวผู้มีความสูงเฉลี่ย 160-175 เซนติเมตร และหนัก 1,150-1,280 กิโลกรัม แต่นั่นเป็นเพียงตัวเลขโดยเฉลี่ยเท่านั้น เนื่องจากมีวัวยักษ์เชียนีน่าสร้างสถิติโลกเอาไว้มากมาย ตัวอย่างเช่นเบลลิโนวัวตัวผู้ที่มีความสูงถึง 203 เซนติเมตร และหนักถึง 1,700 กิโลกรัม จนมันได้รับการบันทึกโดยกินเนสบุ๊กในปี 2010 ว่าเป็นวัวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และเมื่อเบลลิโนเสียชีวิตในปี 2014 มาซิโมโดนินผู้เป็นเจ้าของได้กล่าวว่าเขามีวัวเชียนีน่าอีกหลายตัวที่สามารถทำลายสถิติโลกของเบลลิโนได้ในบางสถิติ โดเนตโตเป็นวัวอีกหนึ่งตัวที่ถือครองสถิติวัวที่มีน้ำหนักมากที่สุดในประวัติศาสตร์ บันทึกของมันต้องย้อนกลับไปถึงปี 1955 บางข้อมูลอ้างว่าน้ำหนักของมันคือ 1,740 กิโลกรัม และบางข้อมูลก็ว่า 1,780 กิโลกรัม ในปัจจุบันเชียนีน่าถูกเลี้ยงเอาไว้เป็นวัวเนื้อเป็นหลัก และถือเป็นเนื้อวัวเกรดพรีเมียมที่ถูกส่งออกไปยังรัสเซีย อเมริกา และอีกหลายประเทศในเอเชีย เนื้อวัวสายพันธุ์เชียนีน่า คียอนีน่า มีความพิเศษหลายอย่างเช่น มีความใหญ่โตเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีกล้ามเนื้อใหญ่และชัดเจน นอกจากนี้เนื้อวัวเชียนีน่ายังมีคุณสมบัติที่ดีเช่นนุ่มฉ่ำและมีไขมันน้อยกว่าเนื้อวัวสายพันธุ์อื่นๆ ความพิเศษของเนื้อวัวเชียนีน่า ขนาดใหญ่และน้ำหนัก วัวเชียนีน่าเป็นวัวพันธุ์ใหญ่ที่สุดในโลกโดยมีน้ำหนักตั้งแต่ 600 ถึง 1,500 กิโลกรัม และความสูงที่ไหล่ 1.60 ถึง 1.80 เมตร กล้ามเนื้อใหญ่และชัดเจน กล้ามเนื้อของวัวเชียนีน่ามีขนาดใหญ่และชัดเจนทำให้เนื้อมีลักษณะสวยงาม เนื้อนุ่มและมีไขมันน้อย เนื้อวัวเชียนีน่ามีความนุ่มและมีไขมันน้อยกว่าเนื้อวัวสายพันธุ์อื่นๆทำให้เนื้อมีความฉ่ำและมีรสชาติอร่อย มีโปรตีนสูงและคอเลสเตอรอลต่ำ เนื้อวัวเชียนีน่ามีโปรตีนสูงและคอเลสเตอรอลต่ำซึ่งดีต่อสุขภาพ ลักษณะเด่น วัวเชียนีน่ามีลักษณะขนสีขาวนวลๆซึ่งลูกวัวที่เกิดมาจะเริ่มมีขนสีแดงก่อนแล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีขาวตามอายุ สรุป เนื้อวัวเชียนีน่าเป็นเนื้อวัวที่มีความพิเศษหลายด้าน ทั้งในเรื่องของขนาดรูปร่าง เนื้อนุ่ม และมีรสชาติอร่อยรวมถึงคุณค่าทางโภชนาการ วัวพันธุ์เวชู เวโก Cattle เป็นวัวพันธุ์เล็กที่สุดในโลกที่ถูกบันทึกไว้โดย Guinness Book มีถิ่นกำเนิดในหมู่บ้านเวชู รัฐเกรละประเทศอินเดีย วัวพันธุ์นี้มีชื่อเสียงในเรื่องการให้นมได้มากกว่าเมื่อเทียบกับขนาดตัวและปริมาณอาหารที่ต้องการ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัวพันธุ์เวชู ขนาด วัวพันธุ์เวชูมีขนาดเล็กที่สุดในโลก โดยมีความยาวเฉลี่ย 124 เซนติเมตร และสูง 87 เซนติเมตร นมวัวพันธุ์เวชูอุดมไปด้วยเบต้าเคซีน A2 ซึ่งย่อยง่าย และมีประโยชน์ต่อสุขภาพ การปรับตัว วัวพันธุ์เวชูทนต่อสภาพอากาศที่รุนแรงและโรคได้ดี จึงเหมาะกับการทำฟาร์มแบบยั่งยืน ความต้องการ วัวพันธุ์นี้สามารถเติบโตได้ดีด้วยอาหารและน้ำคุณภาพต่ำ ความสำคัญ วัวพันธุ์เวชูมีมูลค่าเนื่องจากให้ผลผลิตน้ำนมสูงเมื่อเทียบกับขนาดตัวและปริมาณอาหารที่ต้องการ สถานะ วัวพันธุ์เวชูมีสถานะใกล้สูญพันธุ์ จึงมีความสำคัญในการอนุรักษ์มรดกทางพันธุกรรมของวัวพันธุ์นี้ ประเทศนิวซีแลนด์เป็นประเทศแรกที่เก็บภาษีจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากสัตว์ปศุสัตว์ เช่นวัวควายและแกะโดยเฉพาะก๊าซมีเทนที่เกิดจากการเรอและตดของสัตว์เหล่านี้ กฎหมายนี้มีเป้าหมายเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และทำให้ประเทศมีคาร์บอนเป็นกลางภายในปี 2050 เดนมาร์กก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่กำลังพิจารณาเก็บภาษีจากการผายลมและเรอของวัวและหมู นิวซีแลนด์ เริ่มเก็บภาษีจากเกษตรกรที่เลี้ยงวัว ควายและแกะโดยภาษีที่เก็บได้จะถูกนำไปใช้ในการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซมีเทนจากภาคปศุสัตว์ เดนมาร์กกำลังพิจารณาเก็บภาษีจากการผายลมและเรอของวัวและหมู เพื่อแก้ปัญหาการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เหตุผล การปล่อยก๊าซมีเทนจากสัตว์ปศุสัตว์มีส่วนสำคัญในการทำให้โลกร้อน เพราะก๊าซมีเทนมีพลังงานโลกร้อนมากกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หลายเท่าในระยะสั้น การตอบรับจากเกษตรกร เกษตรกรในบางประเทศเช่นนิวซีแลนด์ได้แสดงความไม่พอใจและกังวลต่อข้อเสนอการเก็บภาษี เนื่องจากอาจส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตและรายได้ แนวทางแก้ไข รัฐบาลนิวซีแลนด์มีแผนที่จะนำเงินที่เก็บได้จากการเก็บภาษีกลับมาใช้ในการพัฒนาภาคเกษตรกรรม เช่นการวิจัยเทคโนโลยีใหม่การจ่ายเงินจูงใจให้กับเกษตรกรเพื่อลดการปล่อยมลพิษ เจ้านิกเกอร์ วัวยักษ์ผู้นำฝูง วัวยักษ์ตัวนี้ชื่อว่านิกเกอร์ เป็นวัวของเจฟเพียสันชาวรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย ผู้ให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นว่า เขาไม่สามารถขายวัวตัวนี้เพราะมันตัวใหญ่เกินไป ดังนั้นนิกเกอร์จึงได้ใช้ชีวิตต่อในไร่อันแสนสงบ ซึ่งแม้จะขายไม่ออกและต้องใช้ชีวิตอยู่ในฟาร์ม เจ้าวัวตอนตัวนี้ก็มีประโยชน์ไม่น้อย เพราะวัวตัวอื่นๆชอบเข้าหามันทำให้สามารถมองหาฝูงวัวของตัวเองได้ไม่ยากระหว่างที่พวกมันออกไปเล็มหญ้า เมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้านิกเกอร์อยากลุกขึ้นและเริ่มเดินจะมีวัวตัวอื่นๆเดินตามไปด้วย เลยทำให้มันรอดชีวิตจากโรงฆ่าสัตว์เนื่องจากมันมีขนาดตัวใหญ่เกินไป ตอนนี้เจ้านิกเกอร์ไม่ต้องไปโรงฆ่าสัตว์อีกต่อไป เจ้านิกเกอร์ได้ใช้ชีวิตในทุ่งหญ้าและมีชีวิตอยู่อย่างเป็นอิสระในเมืองไมลับทางตอนใต้ของเมืองเพิร์ธ ทั้งนี้วัวที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกที่มีการบันทึกไว้โดย Guinness World Record ปี 2010 คือเจ้าเบลลิโนจากอิตาลีที่มีความสูงถึง 2 เมตรด้วยกัน